ถามยังเกี่ยวกับเรื่อง คนตายพี่น้องถามมาว่าถ้าเราเนี่ยไม่ทำบุญเลี้ยงอาหารคนเนื่องจากมีคนตายเนี่ยที่บ้าน แต่กลับนำอาหารมาเลี้ยงที่มัสยิดเนี่ย จะได้ไหมครับอาจารย์
อาจารย์ประหัต เอาอีกทีสิ
เนี่ยเราเนี่ยถ้าจะอยากจะทำอาหารเนี่ย ให้กับคนตาย เนื่องจากมีคนตายเนี่ย โดยที่เราเนี่ยไม่ทำ อาหารเลี้ยงที่บ้านไม่เชิญคนมากินที่บ้านแต่ยกอาหารไปที่มัสยิด แล้วก็จัดเลี้ยงอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็คือ ย้ายสถานที่
ครับ
พูดง่ายๆก็คือทำบุญให้คนตายนั่นแหละแต่ว่า
ครับ
ย้ายที่ซึ่งในอดีตแต่เดิม คนบ้านเราที่กระทำการกันพอ บ้านไหนมีคนตาย
ครับ
ก็ บางคนก็จะอุ้มไก่ไปด้วย คนตายก็คือให้ไก่ตายด้วยบางบางที่ก็ก็เชือดวัวเชือดควายกันเลยล่ะนะ
อืม ครับ
หรือบางคนก็เอาถือมะพร้าวไปลูกสองลูก เพราะสมัยโบราณนี่แต่ละบ้านเขาก็เลี้ยงไก่ไว้ใต้ถุนบ้านหรือก็ก็มีมะพร้าวเขาก็มีอะไรนะก็เอาไปเอาไปช่วยเอาไปทำอะไร
ครับ
เอาไป ทำอะไรจะอะไรกินกัน
ครับ
ที่บ้านของคนตายเพราะว่าญาติของคนตายเนี่ยมีทั้งที่อยู่ใกล้และก็อยู่ไกล
อืมครับ
ก็เป็นห่วงว่าญาติที่นู่นจะมาเดี๋ยวจะไม่มีกินญาติที่นี่จะมาจะไม่มีกินเป็นห่วงคนเป็น
ครับ ครับ
แต่วันนี้อะไรที่มันเป็นเรื่องของศาสนาเราเอาความรู้สึกของเรามาเป็นตัวตั้งไม่ได้
อืมครับ
หรือเอาเหตุผลของเราไปแย้งกับคำสอนของศาสนาไม่ได้
ครับ
ที่มันอยู่โกลาหลกันอยู่ทุกวันนี้นะเพราะว่าเราเอาเหตุผลของเราไปแย้งคำสอนของศาสนา
ครับ
ซึ่งมันต่างจากซอฮาบะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าเวลาซอฮาบะห์พอเขาได้ยินคำสั่งเนี่ยเขาปฏิบัติตามนั้นแหละ
อืมครับ
เขาไม่แล้วอย่างนั้นล่ะไม่มีแล้วอย่างนี้ล่ะอย่างนี้แต่อย่างนั้นแต่อย่างนี้
อืมครับ
อย่างไม่ไม่ใช่
ครับ
แต่เราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยเกิดความโกลาหล เราไปดูคำสอนของศาสนาสิ คำสอนของศาสนาเนี่ยจาก ในเหตุการณ์ที่ยะฟัรอิบเนอบีตอเลบได้เสียชีวิต ยะฟัรอิบเนอบีตอเลบนี่ก็คือลูกพี่ลูกน้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมอพยพ
อืมครับ อ๋อครับ
ในครั้งแรกอพยพเล็กอะ
ครับอืมครับ
ที่ไปที่ฮาบาชาด้วยเห็นไหม
ครับ
แล้วก็จากกันไปนาน ในวันที่ อะไรนะ ยะฟัรอิบเนอบีตอเลบ
อืมครับ
เสียชีวิตเนี่ยครอบครัวก็เศร้าโศกเสียใจก็สนิทกับนบีนะยะฟัรคนเนี้ยนบีเองก็เสียใจนบีก็สั่งบอกอิสนาอูลิอาลียะฟารินตออามัน
อืมครับ
นบีก็สั่งบอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงทำอาหารไปให้ครอบครัวของยะฟัร อาจจะมีบางคนบอกว่าเอ๊ะครับว่าอาลีในในในหะดีษบทนี้
ครับ
มันน่าจะแปลว่าวงวานและแปลว่าครอบครัวได้ไงเพราะความหมายของคำว่า
อืม
วงวานเทือกเถาเหล่ากอกับคำว่าครอบครัว
ครับอืม
มันมีข้อจำกัดต่างกันนะ ถ้าครอบครัวก็คือมีหัวหน้าครอบครัวมีลูกมีเมียคนในครอบครัวก็ไม่กี่คน
อืมครับ
แต่ถ้าเป็นคำว่าเชื้อสายวงวานวงวานโอ้โหอาจจะอยู่เหนืออาจจะอยู่ใต้อาจจะอยู่โน่นโอ้โห
อืมครับ อืมครับ
อันนี้ ที่นบีบอกว่าอิสนาอูลิอาลียะฟาริน ต่ออามานพวกเจ้าทั้งหลายจงทำอาหารไปให้กับอาลียะฟัด
อืมครับ
แม้ว่าภาษาจะใช้อาลียะฟัดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ทำอาหารไปให้ญาติคนตายที่นู้น นู้นอยู่ที่ไหนเอาไปนู้นไม่ใช่เป้าหมายที่นบีใช้คำว่าอาลียะฟัดก็คือ
ครับ ครอบครัว
ครอบครัว
ครับ
ครอบครัวของคนตายอ้าวรู้ได้ยังไงว่าครอบครัวของคนตายเพราะอันเนื่องมาจาก วิธีการปฏิบัติของซอฮาบะห์และความเข้าใจของซอฮาบะห์ว่าที่นบีสั่งในที่นี้ก็คือครอบครัวคนตายไม่ใช่ญาติโกโหติกาที่อยู่ในไหนไหนต้องเอาอาหารไปแจกไปให้เขาไม่ใช่
อืมครับ ครับ
เอาไปให้ครอบครัวคนตายนี่คือคำสั่งของท่านนบี
ครับ
เมื่อนบีสั่งอย่างนี้ถามว่าแล้วบรรดาซอฮาบะห์ปฏิบัติยังไงเอ้าบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่า กุนนานะอุดดุลอิจติมาอะอินดะอะฮลิลมัยยิติวะซอนอะตัตตออามิมินันนิยาฮะ
อืมครับ
บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าพวกเราถือว่าพวกเรานับว่าการไปรวมตัวกันที่ อะฮลิลมัยยิต
ครับครอบครัว
อ่าครอบครัวของคนตายนี่ไง
ครับ
เนี่ยเป็นคำอธิบายความซึ่งกันและกันคือไม่ได้หมายความว่าวงวาน
อืม อืมครับ
ของคนตายครอบครัวของคนตาย แล้วก็ทำอาหาร กินกันณที่นั่นเนี่ยซอฮาบะห์บอกว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งของนิยาฮะ
อืม
นิยาฮะก็คือการไว้ทุกข์แบบญาฮิลียะห์
ครับ
เวลามีการตายกันแล้วก็ตีอกชกหัว ในอียิปต์อ่ะ
อืม
เมื่อในปัจจุบันก็ยังมีอยู่เลยพฤติกรรมอย่างนี้
ครับ
พฤติกรรมญาฮิลียะห์เนี่ยเอารองเท้าตบหน้าคร่ำครวญถึงคนตายกรีดร้อง คร่ำครวญ
ครับ
บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าการไปรวมกันที่บ้านมัยยิต แล้วก็ทำอาหารกินกันนี่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของนิยาฮะด้วยเป็นการไว้ทุกข์แบบญาฮิลียะห์ด้วย
ครับ ครับ
เมื่อนบีสั่งอย่างนี้บรรดาซอฮาบะห์เข้าใจอย่างนี้ ถามว่าเอ้า เราทำไง เมื่อเราทำไงถามว่าซอฮาบะห์เขาเป็นผู้ได้ยินได้ฟังเขาทำไง
ครับ เขาก็ทำอาหารมาเลี้ยงให้ให้กับครอบครัวคนของคนตาย
เออนะแล้วซอฮาบะห์ไม่ไม่มีแต่นะ
ครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นล่ะ
ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะแล้วอย่างนั้นล่ะอย่างนี้ล่ะซอฮาบะห์ไม่นะแต่เราน่ะมันมันมัน มันเยอะสิ
ครับ
แล้วเราก็จะเอาเหตุผลของเราเนี่ยเอาไป เอาไปง้างกับหลักฐานง้างคำนบีง้างความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์
อืมครับ
แล้วทายาทไกลๆเขามาล่ะ
อืมครับ
อะไรเขามาล่ะมันแปลกนะ เวลาที่อยู่ปกติไปไหนมาไหนหากินได้แต่เวลามีคนตายเนี่ยสมองฝ่อโดยทันทีเลย
ครับ อาจจะหิวขึ้นมากระทันหันอาจารย์
เราไม่ ไม่รู้ไม่รู้จะไป จะไปกินจะไปอะไรกันตรงไหนเพราะงั้น เมื่อห้ามที่จะทำอาหาร
ครับ
ให้ให้ให้ครอบครัว อะไรไม่ใช่ให้ทำอาหาร
อืม
ไปให้ครอบครัวของผู้ตายให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ครับ
ที่ ในท้ายหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องยะฟัดนบีเขาบอกว่ากัดอัตาฮุมมายุชกิลุฮุมเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเขากำลังยุ่งอยู่กับเรื่องจัดแจงมายัด
อืมครับ
เขากำลังประสบกับภาวะยุ่งยากกำลังประสบกับปัญหา
ครับ
ก็ให้ทำอาหารไปให้เมื่อเมื่อเราทำอย่างนี้ก็คืออย่างนี้ ตอนนี้ เมื่อเราเนี่ย พยายามที่จะหนีคำสั่ง
ครับ
ก็เลยต้อง อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยเอาละไม่ทำที่บ้านทำข้างๆบ้าน
อืม ครับ ครับ
นี่คือความพยายามของเราที่เราจะหนี หนีคำสั่ง
ครับครับเนี่ยอาจารย์
มันทำให้ตรงคำสั่งไม่ได้หรือไง
ผมเคยได้ยินเป็นสอนมาแต่เด็กคือว่าถ้าเมื่อมีคนตายเนี่ยบ้านคนตายเนี่ยห้ามมีควันขึ้นก็คือห้ามทำอาหาร
อ่า
ก็คือคนข้างๆทำมาให้อย่างเงี้ย
เออทำมาให้ทำมาให้
ครับ
มาให้มาปลอบประโลมมาเป็นเพื่อนแต่ว่ามาสังคมของเรา
อืมครับ ก็คืออันเดียวกัน
มันก็แปลกนะ
ครับ
เวลาหัวหน้าครอบครัวตายแล้วเนี่ยนอกจากเขาจะมีทุกข์ ครอบครัวเขาจะเป็นทุกข์แล้วเนี่ยยังต้องรับภาระเลี้ยงดูคนในกำปงอีก
อืมครับ ครับ
ต้องทำอาหารเลี้ยงเขาอีกอะไรอีก
ครับ
ทั้งทั้งที่ เออบางบางแต่บางบางคนก็มีข้ออ้างบอกเขาก็ไม่เอาทรัพย์ของคนตาย
ครับ
ไม่เอาทรัพย์ของคนตายก็ไปทำที่นั่นแหละก็พยายามจะจะเลี่ยง จะหนีวิ่งวิ่งวิ่งหนี
ครับ
คำสั่งของท่านนบีและความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ปัญหามันมันเลยเกิด
อืมครับ
เห็นไหมก็เลยมีความพยายาม ว่าเอาไม่ทำบ้านคนตายละทำข้างข้างบ้านคนตาย
อืมครับ
อืมเอาข้างบ้านคนตายถามว่าแล้วมันเหตุนั้นไหมล่ะ
อืม
หรืออย่างคำถามที่อาจารย์ วหัดถามเนี่ย ว่าไม่ทำที่บ้าน ไม่ทำที่ข้างบ้านเอ้าทำที่สุเรา
อืมครับ
แล้วมันก็จะไปจะไปหนีพ้นไหมล่ะนั่นคือความพยายามของการหนีคำสั่ง
ครับ
ก็ไม่ต้องทำสิ
ครับ พี่น้องอาจจะบอก ไม่ดีละเลี้ยงอาหาร
นะ
ไม่เลี้ยง เลี้ยงอาหารอาจจะ
อย่า ผมบอกแล้วว่าศาสนาเนี่ยเราหน้าที่ของเราก็คือยึดศาสนาให้เป็นไปตามคำสั่งคือเราอย่าเอาเหตุผลสติปัญญาของเราไปง้าง
ครับ อืมครับ ครับ
หรือไปแย้งกับคำสั่ง
ครับ
มันหน้าที่ของเราเนี่ยพยายามวิ่งเข้าใกล้ให้เยอะที่สุดไม่ใช่พยายามวิ่งออกห่าง
ครับ
เมื่อนบีสั่งอย่างนี้พยายามที่จะทำให้ได้ใกล้ชิดกับคำสั่งให้มากที่สุดแต่เนี่ยพฤติกรรมมันกำลังวิ่งออกห่างถ้าอย่างนั้นไปอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นไปอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นไปอย่างนี้
อืมครับ
อืม
อืมอีกท่าหนึ่งอาจารย์แล้วถ้าแจกแจกเงินให้กับผู้มาละหมาดอาจารย์
คือ เราเราน่ะนะ มันเอามาตรฐาน ของความรู้สึกมาตรฐานของสังคมของคนอื่นเอามาเป็นมาตรวัดในสังคมมุสลิมของเรา
ครับ
วันนี้คนดีในสังคมของคนอื่นก็มองกันที่ไหนไง
อืมครับ
พอมีสตางค์เยอะสวัสดีครับ
ครับ
พอมีตังค์เยอะ พวกเยอะ
ครับ
มีบารมีมีอำนาจจะตามมา ใช่ไหมล่ะ มีสตางค์เอาสตางค์ซื้อได้หมดตอนนี้
ครับ
ในสังคมเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
นั่นค่านิยมของสังคมคนอื่นเขา แต่ในสังคมของเราเนี่ยคนที่มีเกียรติ มันไม่ใช่ที่สตางค์เยอะ หรืออะไรบารมีอะไรเปล่า อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมคนที่
ครับ
มีเกียรติยิ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือคนที่ตักวาที่สุดในหมู่พวกเจ้า
ครับ
จะมีทรัพย์ไม่มีทรัพย์ถ้ารวยแล้วมีตักวาอัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าจนแล้วไม่มีตักวาก็มัน
ครับ
พิจารณากันจงตรงที่ว่าใครเป็นคนที่มีตักวามีความยำเกรง
ครับ
คนดีในในอิสลามไม่ได้วัดตรงตังดี
อืมครับ
แต่วันนี้สังคมของเรากลับไม่ใช่ละ พอประกาศยานาซะเงี่ยหูฟัง ตระกูลนี้ตระกูลดังตังดีโอ้
อืมครับ
พอตระกูลดังตังดีเป็นยังไงล่ะ คนนี่ ยืนนี่เกยค้างเกยกันเลยเนี่ยหายใจหืดหาดหืดหาดรดต้นคอกันเลยเนี่ยเบียดกันจน
ครับ
อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปคนดังตังดีละคนเยอะ
ครับ
เวลาคนจนๆเนี่ยถึงแม้จะดีขนาดไหนตักวาอีมานดีขนาดไหนแต่เขาจนน่ะ ก็เลยเดี๋ยวไปเยี่ยมมายัดก็คืนนี้
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องไปเวลาละหมาดก็คนไม่ไม่กี่ไม่กี่ซอฟ
ครับ
อืมว่าค่านิยม เราเอาเอาเรื่องนี้มาเป็น มาเป็นมาตรวัดความดีของคนในสังคมของเราซะละ
ครับ
พอคนดีก็ทำกันแหม เลี้ยงกันแจกกันอะไรกันอืม ตกลงนี่ สวรรค์เป็นของคนรวยใช่ไหม
ก็เปล่าครับไม่ใช่
บอกเขาจดลิขสิทธิ์ไว้หมดแล้วนะ
ครับ
บอกเขาทำได้เยอะ อย่างนั้นใช่ไหม ไม่ใช่
ครับ
คือ นบีเนี่ย ในยุคของนบีก็มีการเป็นการตายกันเยอะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะนบีเองก็ไปร่วม ไปนำละหมาดให้ไปร่วมในในในยานาดาบรรดาซอฮาบะห์ก็ไปกันฮุไดฟะห์บินยามานซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีจะคอยดูว่านบีละหมาดให้กับคนอย่างไหนคนอย่างไหนคนชนิดใดคนประเภทใด
อืมครับ ครับ
เวลาคนที่ดีๆตายนบีไปนะไปละหมาดให้นะ แล้วก็รณรงค์ให้บรรดาผู้คนไปช่วยกันละหมาดให้คนดีๆ
อืมครับ
ตายอ่ะนบี อะไรล่ะไปละหมาดให้เขานบีว่าได้เท่าไหร่หนึ่งกะรัต
อืมครับ
กะรัตหนึ่งเท่ากับภูเขาอูฮุดนะเปรียบเปรียบความ
อืมครับ
ความความเยอะความมหาศาลนะนะความยิ่งใหญ่อะ เราจะเห็นว่าในตัวบทหะดีษเนี่ยเวลาเปรียบความยิ่งใหญ่หรือความ มโหฬารเนี่ยจะจะเปรียบกับภูเขาอูฮุดที่เห็นเห็นอยู่นะ
ครับ ครับ
ไปละหมาดให้เนี่ยได้ได้เท่ากับหนึ่งกะรัตกะรัตหนึ่งนะเท่ากับภูเขาอูฮุด
ครับ
ตามไปส่งเขาให้ที่ที่ที่กูโบไปช่วยขอดุอาให้เขาได้อีกกะรัต
อืมครับ
กะรัตก็เท่ากับภูเขาอูฮุดได้สองกีรอนละได้สองกะรัตละ
สองครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
นบีสนับสนุนรณรงค์อย่างนั้นคนดีเนี่ยให้ไปแต่พวกเราเนี่ย มัน ไม่ได้ยึด มาตรฐานอย่างนี้ละ จะดีไม่ดีไม่รู้จะอะไรยังไงไม่รู้ตระกูลดังตังดีแล้วก็ไป
อืมครับ
ไปบางคน เหมา รถปิกอัพกันไปสิบอะไรสองแถวกันไป
ครับ
รถเหมารถตู้กันไปอะไรกันไปนอกจากจะได้ค่ารถรายคันแล้วยังได้เรียงหัวอีก
อืมครับ
อืมหรือถ้าเป็นหัวกะทิกะทิหน่อย ก็จะได้ซอง ฮะดียะห์อีก
ครับ
ได้อะไรอีก เราก็เลยกลายเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดผิด
ครับ
ด้วยการเอาสตางค์มาเป็นมาตรวัดคนดีไม่ใช่ ไม่ใช่คือถ้ารวยมากก็ไปทำซะดะกอฮ์ญาริยะห์ให้คนตายสิ
อืมครับ
อย่ามาอย่าอย่าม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 ายืน แจกกันเนี่ย เห็นไหม
ครับ
อ้าวถ้าตายคู่กันคนบ้านเราเขาจะไม่นิยม ละหมาดด้วยกัน แต่ในยุค ของนบีในยุคของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยตายกี่คนกี่คนเนี่ยมาวางเรีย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 งแล้วอัลลอฮฺบัตละหมาดพร้อมกันแต่คนบ้านเรา
อืมครับ
เนียดไม่ถูก ไม่รู้ว่าเนียดไม่ถูกหรือว่า มัน
อืมครับ
มันต้องการ ตังแจกหลายรอบก็ไม่รู้นะ
ครับ
อืมเอ๊ะถ้าเป็นดูสิ มายัดจนๆเนี่ย เสียชีวิตด้วยกันเนี่ยใครละหมาดก่อน เราจะเห็นเกิด คุณค่าของความต่าง
อืมครับ
เวลาไม่มีตังแจกแล้วก็คนหลงเหลงเพราะงั้นเราต้องต้อง ปลุก ความคิดความอ่านของบรรดาผู้คนเนี่ยให้มาอยู่ในร่องในรอยให้เป็นไปตามคำสอน ที่วันนี้ในสังคมของคนที่ยึดสุนนะเนี่ยเราจะเห็นนะ บางคนเนี่ย ตั้งก็ไม่แจกเลี้ยงก็ไม่เลี้ยงอะไรก็ไม่มีโอ้โหแต่คน
อืมครับ
ถ้าเป็นคนดีเป็นคนที่คนอื่นเขา
อืม
เชื่อถือให้ความเคารพนับถือ โอ้โหคนเยอะเลยใช่ไหมล่ะเพราะเนี่ยเราต้องเริ่ม
ครับ ครับ
เริ่มสร้างค่านิยมให้มันเป็นอะไรนะให้เป็นไปตามคำสอน ถ้าคนดีพี่น้องช่วยกันไป
อืม
ช่วยกันไป
แล้วมีหะดีษบอกไหมครับอาจารย์ที่บอกว่าจำนวนคนที่มาละหมาด
ไปละหมาดให้กัน
จะมีผลอย่างไรกับมัสยิดบ้าง
เขาก็จะเอา เอาอันเนี้ยหะดีษ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ที่จัดซอฟละหมาดเนี่ย
ครับ
คืออย่างน้อยให้จัดเป็นสี่ซอฟ
อืมครับ
อย่างน้อยถ้าสมมุติว่าคนมาละหมาด ไม่มากเท่าไหร่กับมัสยิดมันกว้าง
อืมครับ
ก็พยายามแบบแต่บีบบีบซอฟให้แคบลงแล้วก็จัดให้เป็น ให้เป็นสักสี่ซอฟอันนั้นให้
อืม
ให้ให้ไปไปตาม ตัวบทหลักฐานแต่ถ้าซอฟเดียวได้ไหมซอฟเดียวก็ได้ไม่เป็นไรคือพยายามใกล้ชิดกับคำสั่งคำสอน
ครับ
ในจำนวนของคนที่มาละหมาดเนี่ย ถ้าคนเยอะมาละหมาดโดยมีเป้าหมายเพื่อจะเอาสตางค์แจกของเขาอะ
อืมครับ
หรือมาละหมาดเสียไม่ได้เกรงใจ ญาติเขารู้จักกันนะ ถ้าถ้าอย่างในกรณีอย่างนี้มัน มันเนียดอ่ะมันเนียดมาไม่ได้มีภาคผลถ้ามีสักไม่กี่คนแล้วเนียดด้วยบริสุทธิ์ที่จะขอดุอาให้แก่มายาตเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์อย่าอย่าเยอะด้วยปริมาณ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันต้องเยอะด้วยด้วยคุณภาพถ้าเยอะด้วยคุณภาพเนี่ยในอดีตเนี่ยบรรดานักวิชาการในอดีตหลายท่านที่เวลาเสียชีวิตใช่ไหม
ครับ
โอ้โหคนละหมาดกันเนี่ย หลามหลาย
อืม
ในอดีตแต่ถ้าเป็นอ่านประวัติของนักวิชาการที่เขามีบทบาทในเรื่องของศาสนา
ครับ
จะเยอะจะน้อยอ่ะพี่น้องก็ไม่ต้องไป ไปกังวลไม่ต้องไปเสียใจเสียอกเสียใจเพราะฉันตายมีคนละหมาดไม่กี่คนแล้วจะยังไงพี่น้องเอาเอาดูคนที่เขามีความบริสุทธิ์ใจที่เขาไม่ได้มุ่งหวังสตุ้งสตางค์เขาไม่ได้หวังอะไรเนี่ยที่เขามาด้วยบริสุทธิ์ใจที่เขาขอดุอาให้จริงๆนั่นแหละนั่นนะมีคุณค่าที่สุดแล้ว
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
ดีกว่าคนเป็นหมื่นเป็นแสน แต่เพื่อต้องการสตางค์จำนวนนั้นน่ะเหลวทั้งหมดเลยนะ
อืม อืมครับ
อืม เพราะเขามาเขามาเขามาเพื่อสตางค์ไง
ครับ
เขาไม่ได้มาเพื่อที่จะขอดุอาให้กับมายัต
คงเข้าสู่คำถามต่อไปอาจารย์
เพราะเพราะงั้นเราอย่าไปสร้างค่านิยม
ครับ
ที่มันที่มันผิดผิดไม่ว่าจะทำเลี้ยงกันที่บ้านก็อย่าหรือ จะจะชิ่ง ไม่ทำที่บ้านทำข้างบ้านก็อย่าหรือไม่ทำทั้งที่บ้านทั้งที่ข้างบ้านเอามาเลี้ยงกันที่สุเหร่า
ครับ
ก็อย่า
ครับ
แล้วก็ขอ อะไรนะ ให้ให้ยึดให้ใกล้เคียงกับคำสอนของศาสนา
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าในสังคมมุสลิมของเราในบ้านเราเนี่ย ประกาศว่าจะตาม อิหม่ามชาฟีอีซึ่งเป็นบุคคลที่เขารักเขาเทิดทูนเหลือเกินไม่ลองไปดูเลยอิหม่ามชาฟีอีเนี่ย
ครับ
สอนให้ทำไปให้หรือสอนให้ไปกิน หรือสอนให้ให้คนที่บ้านคนตายครอบครัวของคนตายทำเลี้ยงชาวบ้านเขา
ครับ
อิหม่ามชาฟีอีเนี่ยถึงขนาดว่าในสามวันเนี่ยไปขยันขยอนะไปให้เขาไปอยู่เป็นเพื่อนเขาปลอบประโลมนะไปขยันขยอให้เขา
อืมครับ มีทัศนะจาก
ให้ได้ได้กินด้วยนะ
บางอิหมัมแม่อาจารย์ที่บอกว่าการเลี้ยงอาหารเนี่ยเป็นมักโรเนี่ยผมเคยอ่านเจอใน
คือ
อินเทอร์เน็ต
อาจารย์ฟะฮัด
ครับ
พอเรื่องเรื่องของศาสนา ที่มันมีตัวบทหลักฐานยืนยืนยันอย่างนี้นะ
ครับ
บรรดานักวิชาการเนี่ยก็ไม่แหกคอกนอกระเบียบหรอก
อืมครับ
แล้วเราไปดูนักวิชาการในอดีตเนี่ยไม่มีคนใดที่เขาแหกคอกนอกระเบียบที่เขาจะพยายาม ชิ่ง หนีหลักฐาน
ครับ
อืมให้เป็นอย่างอื่นไปจากคำสั่งของนบีไม่มีหรอก
ครับ
เขาพยายามใกล้ชิดกับหลักฐานนั้นนอกจาก
ครับ
คนบ้านเราเท่านั้นแหละ
ครับ
ที่มันมันมันแต่อย่างนั้นแต่อย่างนี้ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้
อืม